พงศาวดารภูตเทพตอนที่ 478 ความลับของบ่อเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์นั้นอยู่ที่ด้านหนึ่งของทะเลเพลิงสีทอง บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวน่าจะไปถึงที่นั่นมานานแล้ว หากเป็นแบบนี้แล้วก็ศิษย์เปลวเพลิงน่ะเปรียบเสมือนเนื้อ ส่วนศิษย์ภายนอกนั้นเปรียบเสมือนกับมันฝรั่ง ใครกันน่ะ ข้ามาแล้ว กินแบบนี้มันคนจากห้องโถงวิญญาณไฟนี่นา คราวนี้ถึงคราวของห้องโถงวิญญาณไม้ของเราแล้วใช่ไหมไร้สาระคราวนี้เป็นห้องโถงวิญญาณลมของพวกเราต่างหาก เขากำลังลงมาแล้ว เร็วเข้าเร็วเข้า พวกเจ้าคิดจะทำอะไรน่ะ ใจเย็นๆก่อนสิน้องชาย เจ้ามาจากห้องโถงวิญญาณไฟอย่างนั้นหรือ ใช่ข้ามา พวกเจ้ามีอะไรกัน พวกเจ้ามาจากห้องโถงวิญญาณอื่นๆ พวกเจ้าคิดจะโจมตีศิษย์จากสาวกห้องโถงวิญญาณไฟของข้าอย่างนั้นหรือ ไม่แปลกใจเลยที่บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวเคยบอกไว้ว่าห้องโถงวิญญาณทั้งสี่แห่งนั้นไม่มีอะไรดีเลย เอ๊ะ บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวพูดอย่างนั้นเหรอ ใช่ บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวบอกว่าเขาเป็นบุตรศักดิ์สิทธิ์เพียงคนเดียวในนิกายเทพอสูร ห้องโถงวิญญาณต่างๆทั้งหมดควรกราบแทบเท้าเขา ปฏิบัติตามคำสั่งของเขา และเขาควรได้รับเกียรตินั่น แต่มีใครไม่รู้ต้องการที่จะแข่งขันกับเขา เพื่อกลายเป็นผู้นำนิกายเทพอสูรในอนาคต พวกเขาแค่ไม่รู้ความสูงของสวรรค์ เฮ้ยชายคนนั้นคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งอย่างนั้นหรือถึงกล้าดูถูกห้องโถงฝ่ายวิญญาณอื่นๆนะนี่เขากล้าดียังไง แน่นอนว่าข้าก็ไม่ได้เห็นด้วยกับคำพูดของบุตรศักดิ์สิทธิ์ ห้องโถงวิญญาณของนิกายเทพอสูรนั้นมาจากเชื้อสายเดียวกัน ดังนั้นพวกเราควรลงเรือลำเดียวกัน พยายามร่วมมือกัน และพวกเราควรปฏิบัติต่อห้องโถงฝ่ายวิญญาณอีก4ห้องว่าเป็นศัตรูกัน4ห้องอย่างนั้นหรือใครกัน เรามีห้องโถงฝ่ายวิญญาณทั้งหมด6ห้องในนิกายเทพอสูร ห้องโถงฝ่ายวิญญาณ4ห้องที่เจ้าหมายถึงมันคืออะไรกัน เจ้าคือหวูหยาจือหวูหยาจือสินะ เจ้าคือหวูหยาจือแห่งห้องโถงวิญญาณน้ำสินะเฮ้เจ้าเป็นใครกัน เจ้ารู้จักข้าได้ยังไงกัน ข้าได้ยินเรื่องของเจ้ามาจากบุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัว
โอ้พี่บูหยาจือข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าท่านจะมีชื่อเสียงมากในนิกายเทพอสูรของเรา
ฮ่าฮ่าไม่เลยน้อยสุยหลิงก็พูดเกินไป พี่ของเจ้าอูหยาจือนะท่องนิกายเทพอสูรมาหลายปีแล้ว ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่ข้าจะมีชื่อเสียงนะยังไงก็ตามแต่บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวพูดถึงข้าว่ายังไงบ้างล่ะ บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวเคยบอกเป็นการส่วนตัวว่าหวูหยาจือจากห้องโถงวิญญาณน้ำนั้น มีสายเลือดดั้งเดิมของอสูรโลหิตศักดิ์สิทธิ์ แต่ความกล้าของเขาเล็กยิ่งกว่าหนูเสียอีก ด้วยความสามารถของเขา เขาสามารถเป็นผู้นำกองทัพแนวหน้าได้ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะทำได้เพียงแค่อยู่ด้านหลังและทำงานแปลกๆเท่านั้น อุกอาจมากนี่เขาพูดอย่างนั้นจริงๆอย่างนั้นหรือ นั่นคือสิ่งที่บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวพูด แต่ข้าก็ไม่เห็นด้วยกับมัน นิกายเทพอสูรของเราได้กลายเป็นนิกายที่แข็งแกร่งที่สุด ในดินแดนโลกหลงซีแดนมังกรแห่งนี้ เพราะความพยายามร่วมมือกันของทุกคน ไม่ใช่เพราะว่าความพยายามของใครคนใดคนหนึ่ง หากนิกายเทพอสูรของเราต้องการที่จะพัฒนาไปต่อ ในอนาคตพวกเราจำเป็นต้องพยายามร่วมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เยี่ยมยุทธอย่างท่านหมูหยาจือ นี่คือพรสวรรค์ที่นิกายเทพอสูรของเราต้องการอย่างแน่นอน ฮ่าฮ่าเจ้านี่ช่างมีสายตาที่ดี ยังไงก็ตามหากพวกเจ้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อซุ่มโจมตีข้าโดยเฉพาะ นี่เจ้าคิดว่าเจ้ามีความสามารถมากมายแค่ไหน ผู้คนมากมายถึงพยายามโจมตีเจ้า
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาล่ะครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกนึกว่าไม่มานะครับ ผมก็เพิ่งว่างมาทำให้ด้วยยังไงก็ต้องขออภัยสำหรับความล่าช้าด้วยนะครับ ส่วนสำหรับตอนหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันดีๆครับ สวัสดีครับ